ผ่านวาระแรกแล้วเดี๋ยววันนี้จะไปคุยเดี๋ยวไปคุยกับทางด้านของคุณสมชายหอมลออนะคะซึ่งได้
ค่ะจะ10 ปีแล้วนะค่ะ
มาเป็นกรรมาธิการด้วยในโควต้าของ
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์แต่ว่า สิ่งหนึ่งก็คือเป็นคนที่ทำงานพวกนี้อยู่นะคะด้านเหล่านี้อยู่ได้เห็นอะไรมาก็เดี๋ยวจะได้คุยกันมาแล้วค่ะคุณสมชายอยู่ในสายแล้วนะคะ ในร่างของรัฐบาลเนี่ยที่เสนอมา มันก็มีข้อท้วงติงอยู่เหมือนกัน ไปฟังคุณสมชายดีกว่าว่ามีอะไรมาแล้วจะช่วยผลักดันอะไรให้มันมีเพิ่มมีเติมอะไรยังไงเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า ยังก่อนหน้านี้มีคนสูญหาย มีคนที่อภิปรายคุณเพชรดาวโตมีนาเนี่ยอภิปรายถึง
อ่าฮะ ค่ะ
คุณปู่
อือฮึ
ที่หายไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ไปคุยกับพี่สมชายค่ะตอนนี้อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบุษยาและก็คุณบุษกรนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่สละเวลากับทางรายการพี่เห็น
ยินดีครับ
ร่างรัฐบาลนี่ก็มีข้อท้วงติงอยู่เยอะเอาให้พี่เล่าก่อนว่าสาระจริงๆที่มันจะได้มีเพิ่มขึ้นและทำให้เกิดการน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะสำหรับเรื่องของการพิจารณา การกระทำผิดทำนองนี้อะค่ะพี่
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่ผ่าน ร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นกรณีเร่งด่วน แล้วก็ขอขอบคุณพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็พรรคฝ่ายค้านบางพรรคนะครับที่ได้เสนอภาคประชาสังคมเข้าไปเป็น กรรมาธิการด้วยพรรคประชาธิปัตย์ก็เสนอผมเข้าไปอย่างที่
ค่ะ
คุณบุษยาได้แจ้งไปแล้วนะครับ
ค่ะ
การประชุมแล้วก็มีมติออกมาเนี่ยเป็นมติเอกฉันท์ก็ว่าได้นะครับงดออกเสียงเพียงเสียงเดียว นะครับเนื่องจากว่าพรรคประชาสังคมเนี่ยที่นำโดย มูลที่ภาษาวัฒนธรรมเนี่ยนะครับซึ่งคุณพรเพ็ญคงขจรเกียรติเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเนี่ยได้ช่วยกันผลักดันมาเป็นเวลานานไปคุยกับพรรคการเมืองนักการเมืองต่างๆผมเองก็คุยกับทางกระทรวงยุติธรรมแล้วก็มีส่วน ในการผลักดันให้มีการจัดทำร่างของกระทรวงยุติธรรมด้วยซึ่งในที่สุดก็เป็น ร่างหลักนะครับ
ค่ะ
ในจำนวน4ร่างฉบับนี้นะครับ ซึ่งในร่างหลักของรัฐบาลเนี่ยนะครับและรวมทั้งอีก3ร่างเนี่ยว่าตามจริงแล้วก็ ในทางหลักการเนี่ยก็เป็นไปตามอนุสัญญา ต่อต้านการทรมานและก็อนุสัญญาป้องกันบุคคล จากการหายสาบสูญโดยถูกบังคับนะครับซึ่ง
ค่ะ
ประเทศไทยเข้าไป ลงนามให้สัตยาบันแล้วก็ฉบับหลังเนี่ยก็ลงนามเข้าผูกพันนะครับเพื่อที่จะให้สัตยาบันต่อไปถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลผูกพันประเทศไทยในลักษณะของการให้สัตยาบันเหมือนกันนะครับ ร่างของรัฐบาลเนี่ยว่าตามจริงแล้วก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็เป็นไปตามหลักการของอนุสัญญาทั้งสองฉบับนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีความมุ่งหมายในการที่จะป้องกันไม่ให้มีการอุ้มทรมานและก็อุ้มหายอย่างที่เกิดขึ้น นะครับอย่างกรณีที่มีส่วนในการผลักดันอย่างมากเนี่ยก็คือกรณีที่เกิดขึ้น นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่สภ.นครสวรรค์
ค่ะ
ที่มีผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาเกี่ยวกับยา
คดียาเสพติดใช่ไหมคะอืมค่ะ
สารเสพติดถูกคลุมถุงดำก็ทำให้สื่อมวลชนและก็มติมหาชนเนี่ยเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการเพื่อที่จะนะครับป้องกันและก็ปราบปรามการกระทำของเจ้าหน้าที่โดยเร็วที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลักการสำคัญเนี่ยก็คือกำหนดให้การอุ้มทรมานและการอุ้มหายเนี่ยเป็นความผิดในทางอาญาร้ายแรง
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับเป็นความผิดอาญาร้ายแรงซึ่ง
เดิมมันไม่มีใช่ไหมคะพี่
ของ จ๋าว่าไง
เดิมเดิมเดิมเนี่ยเพราะว่าถ้าคนหายมันไม่มีเจอศพก็ไม่ได้
คือ
ค่ะ
นะใช่ไหม
อืม
อืม
คือเรื่องข้อหาทรมานเนี่ยประเทศไทยไม่มีมีแต่ข้อหาทำร้ายร่างกาย
ไม่มีอ่า ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับบาดเจ็บสาหัส
ก็โทษก็น้อยอ่ะอ่า
ค่ะ
ครับ ส่วนข้อหาอุ้มหายเนี่ย
ค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
พอข้อหาอุ้มหายไม่มีปั๊บมันก็มีปัญหาว่าถ้าไม่เจอกระดูกไม่เจอหลักฐานว่าได้ตายแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถจะตั้งข้อหาฆ่าคนตายได้จริงไหมฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่
อย่างกรณีของคุณสมชายนีละไพจิตรเนี่ยกรณีบิลลี่ที่ยังค้างอยู่อย่างนี้เป็นต้น
อือหือ
ค่ะ
นะครับและกรณีหลายๆกรณีเช่นกรณีของ คุณ บิดาของคุณเด่นโตมินาใช่ไหมครับ
ใช่คุณ
อือหือ
คุณปู่
สุหลงเนาะใช่ไหม
ชาอายีสุหลงอย่างนี้แล้วก็สี่รัฐมนตรีอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ไม่พบร่องรอยแต่รู้ว่า
ฮายีสุหลง ค่ะ
มีหลักฐานว่าถูกจับไปโดยเจ้าหน้าที่แต่หายไปเลย นะครับซึ่งอย่างนี้เนี่ยถ้าความผิดตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็ต้องถือว่ามีความผิดฐานอุ้มหาย
อืม ค่ะ
เพราะว่าเมื่อคุณเอาตัวเจ้าหน้าที่เอาตัวของเขาไปแล้วเนี่ยไม่สามารถจะบอกว่าชะตากรรมเขาได้ว่าเอาเขาไปไว้ที่ไหน เป็นตายร้ายดีอย่างไรไอ้นี้ถือว่าความผิดเกิดขึ้นแล้วนะครับความผิดเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
แต่อายุความเนี่ยในร่างของ รัฐบาลเนี่ยก็ถืออายุความปกติแต่ถ้าในร่างของกรรมาธิการนะครับให้ถือว่าอายุความเนี่ยไม่มี นอกจากนั้นในร่างของกรรมาธิการเนี่ยยังกำหนดว่าการกระทำที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรมและย่ำยีศักดิ์ศรีเนี่ยก็เป็นความผิดทางอาญาด้วยแต่ของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้กำหนดไว้เฉพาะอุ้มหายนะครับกับอุ้มทรมานเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ในนี้ก็เป็นเรื่องความผิดนะครับ
อืมอืม ค่ะ
นอกจากนั้นทั้งสองฉบับนี้ตรงกันซึ่งตรงกับอนุสัญญา ก็คือกำหนดให้ผู้บังคับบัญชาที่ละเลย
ค่ะ ค่ะ
รู้เห็นเป็นใจ ไม่ใช้มาตรการในการป้องกันนะครับหรือดำเนินคดีอย่างพอเพียงกับเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดเนี่ยต้องรับโทษกึ่งหนึ่งนะ ต้องรับโทษกึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนในเรื่องมาตรการป้องกันเนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่ามาตรการป้องกันเนี่ยของกรรมาธิการเนี่ยจะมีรายละเอียด นะครับ ในกฎหมายมากกว่า ส่วนของรัฐบาลเนี่ยให้คณะกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยครับ ตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ยซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานเนี่ยเป็นผู้กำหนดระเบียบนะครับในการป้องกันการอุ้มหายการอุ้มทรมาน เช่นระเบียบที่จะกำหนดว่าต้องมีการจัดทำบันทึก นะครับเกี่ยวกับ การจับกุมดำเนินคดีการควบคุมตัวโดยละเอียดการตรวจร่างกายนะครับสถานที่ในการควบคุมตัวนะครับรวมทั้งต้องแจ้งญาตินะครับและก็ต้องแจ้งฝ่ายปกครองด้วย
ค่ะ
และอัยการด้วยเพื่อให้ฝ่ายปกครองและอัยการเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วถ้าเจ้าหน้าที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่งเอาตัวไปแล้วแล้วก็ไม่ได้แจ้งคนอื่นเนี่ยหายไปก็ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
จะ
อืม
ใช่
ทรมานยังไงก็ไม่มีใครรู้นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นยังกำหนดว่าถ้าญาติพี่น้องคดีหรือทนายความหรือใครก็ได้รวมทั้งอัยการด้วย นะครับ เห็นว่าการควบคุมตัวนั้นเนี่ยมีการทรมานหรือจะหายไป ก็ยื่นคำร้องต่อศาลได้โดยทันทีเลยนะครับศาลจะไต่สวนโดยพลัน
อืมเมื่อก่อนต้องรอสมัยก่อนนู้นนี่
นะครับ
อะฮะ
48ชั่วโมงแล้วก็ขยับมา24ชั่วโมง
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือไต่สวนได้โดยพลันเลย
ใช่ครับ ไต่สวนได้เลยฮะ
เพราะว่าเพราะว่าเคยคุยกับคุณอังคณา
ใช่
ดีลภัยจิตเนี่ยบอกโอ้โห48ชั่วโมงอะน้องอ้อไปแจ้งความเขาบอกว่าไม่หายซึ่งแบบมันเป็นนาทีความเป็นความตายอะใช่ไหมคะพี่
ค่ะ แล้ว ใช่อืม
ใช่
สมชาย
ซึ่ง
อืม
48 ชั่วโมงหรือ24 ชั่วโมงนี่ก็ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว
อา
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ป่นเป็นขี้เถ้าลงแม่น้ำมหาสมุทรไปแล้ว
ไปแล้วไม่ทันแล้วอืมค่ะ
ค่ะใช่ ใช่
ไม่ทันทีนี้ก็ให้ศาลไต่สวนโดยพลันเลยแล้วก็ศาล
ค่ะ
จะมีคำสั่งให้เยียวยาได้ด้วยเช่นให้เอาตัวไปรักษาพยาบาล หรือกระทั่งสั่งให้เปลี่ยนสถานที่ควบคุมตัวก็ได้
ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกทรมานอีกหรือไม่ให้ถูกอุ้มหายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ไอ้นี่ก็มีมาตรการต่างๆเรื่องรวมทั้งบันทึกเหล่านี้เนี่ยก็ให้ญาติพี่น้องสามารถเข้าถึงได้ด้วยเนาะ
ค่ะ
และ ในฉบับของกรรมาธิการนั้นนะครับ
อืม
ถ้า เจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องไม่ทำบันทึกรายละเอียดเหล่านี้มีความผิด
อืม
นะมีความผิดทางอาญาเนาะ
คือสิ่งที่พี่พูดนี่คือเราสามารถจะดันเข้าไปได้ใช่ไหมคะ อยู่ในการของกรรมาธิการเลยอืม
ไอ้นี่ของกรรมาธิการเม มื่อของกรรมาธิการเนี่ยคือสภารับร่างหลักการทั้ง4ฉบับ
ค่ะ
โดยถือร่างของรัฐบาลเป็นหลัก
อันนี้กรรมาธิการชุดกฎหมายใช่ไหมคะ
ใช่ชุดการกฎหมายการยุติธรรมและ สิทธิมนุษยชนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันมีท่านศิระ
พี่ศิระเป็นประธาน
นะครับ เป็น ประธานแต่ว่าเดิมเนี่ย
แต่ว่าเราใช้ร่างรัฐบาลเป็นหลักเรามาเติมพวกนี้ได้ไหมอะคะพี่
ได้ครับเราก็ต้องขอแปรยติเข้าไป
ค่ะ
นะครับขอแปรยติเข้าไปในร่างของรัฐบาลเพื่อให้ ร่างรัฐบาลสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ในร่างของรัฐบาลเนี่ยกำหนดให้ดีเป็นคดีพิเศษนะ
ค่ะ
ให้ DSI เป็นผู้มีอำนาจในการสอบคดีความผิดฐานอุ้มหายอุ้มทรมาน
ค่ะ
แต่ว่าในร่างของกรรมาธิการนั้นให้ เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนปกตินะครับสอบ แต่ ให้พนักงานอัยการเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในการสอบสวน
อื
อันนี้ก็
ม
เป็นก้าวใหม่นะครับ
ค่ะ
ที่จะพยายามคืนอำนาจการสอบสวนเนี่ยให้กับพนักงานอัยการ
ค่ะ
นะครับซึ่ง
ค่ะ
ถ้ากฎหมายฉบับนี้ทำได้มันก็จะดี
ค่ะ
ที่จะมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงในชั้นกระบวนการยุติธรรมในชั้นตำรวจและก็ชั้นอัยการได้ด้วย ส่วนศาลที่มีอำนาจในการพิจารณาคดีเนี่ย
ค่ะ
เป็นศาลคดีอาญาทุจริต
ค่ะ
อันนี้ทุกฉบับเห็นพ้องต้องกัน
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าในชุดของกรรมาธิการเนี่ยระบุชัดเจนนะครับว่า ไม่ให้ โอนไปให้ศาลทหาร เพราะว่า
อืม
ตามกฎหมายเกี่ยวกับการพิจารณาคดีของศาลอาญาทุจริตเนี่ยถ้าผู้กระทำความผิดเนี่ยเป็นทหาร ในกฎหมายนะครับ
ค่ะ
การพิจารณาคดีอาญาทุจริตเนี่ยกำหนดให้โอนคดีไปศาลทหาร
อืม
อ่าอันนี้ไม่มีไม่ให้
ไอ้นี่ไม่ให้แต่ของกรรมาธิการเนี่ยตัดอำนาจศาลทหารเลย
อ๋
อ
นะครับ
ื
อ
ม
ค่ะ
นอกจากนั้นฉบับของกรรมาธิการยังตัดอำนาจปปชและปปทด้วยเพราะปปชปปทเนี่ยทำงานช้ามาก
ค่ะ ค่ะแต่ว่าแต่คดีมันก็เยอะนะเอาให้ความเป็นธรรมคนนิดนึงพี่คดีเขาเยอะ
จริงๆแล้ว ช้าช้าต้องยอมรับว่าช้า นะครับ
ค่ะแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
ทุกคนก็บ่นกัน
ถามในแง่ก่อนเพราะว่าอันเนี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเคาะได้แค่ไหนแต่ ถ้ามันสามารถดันได้เนี่ยพี่คิดว่า ไอ้คนที่ถูก อุ้มสูญหายอะไรเนี่ยมันจะลดลงหรือว่ายังไงคะ
ผมคิดว่าไอ้นี่ก็เป็นมาตรการหนึ่งที่สำคัญนะ ก็จะมีผลลดลง บ้างพอสมควรนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการ
อืมคือเจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าพูดง่ายๆเนาะ
อุ้มหายเนี่ย
ค่ะ
เรื่องการอุ้มหายเนี่ยผมคิดว่าลดลงแน่นอน
ค่ะ
นะครับเพราะเดี๋ยวนี้หูตาประชาชนก็ดีกล้อง CCTV ก็ดีมันชัด
อ่า
ถ้าคนเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่เอาตัวไปเนี่ยและเจ้าหน้าที่บอกปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เอาไป ปล่อยแล้ว ก็ไม่มีหลักฐานพยานอะไรทั้งสิ้น นะครับแล้วก็คนเหล่านี้ก็ไม่กลับมาเลยอันนี้ถือว่าเจ้าหน้าที่ผิดเลยนะ
อืม ค่ะ
ฐานอุ้มหายเลยนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเจ้าหน้าที่บอกจะปล่อยเนี่ยปล่อยกับใครที่ไหนอย่างไรนี่มันก็มีระเบียบไปชัดเจนเช่นต้องไปปล่อยตัวที่ศาล
ค่ะ อา ใช่ๆ
ไปปล่อยตัวที่ศาลหรือให้ฝ่าย อื่นเนี่ยเช่นอัยการรับรู้ด้วยอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ไม่ใช่เพียงแต่ว่าให้ผู้ที่ถูกปล่อยตัวเซ็นแล้วก็บอกว่าไปแล้ว
ไปแล้วแต่ไม่มีพยานหลักฐานไม่สามารถยืนยันได้เอออย่างเคสอันนี้คิดถึงเคสคุณบิลลี่เลยนะ
ไม่รู้ไปไหนไม่เคยกลับมาอีกเลย ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะพี่สมชายแต่ว่าไอ้กรณีพวกนี้เนี่ยเรากำลังจะถามว่าในมุมกลับเนี่ยก็เคยคุยกับตำรวจตำรวจบอกว่า
อืม
โอ้โห มันการจะไปเค้นหาความจริงมันจะยากขึ้นไหมสำหรับคนที่ผิดจริง คือไม่ต้องถึงขั้นทรมานแต่ว่า
จริง
เพราะทำอะไรเนี่ยทำให้เขาต้องระวังมากขึ้นเขาต้องอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยกฎหมายฉบับนี้เนี่ยดีสำหรับเจ้าหน้าที่ที่สุจริตนะ
อ
ป้องกันเขาได้เลย
ืม
เพราะว่ามันจะมีบันทึกอะไรต่างๆส่วนเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตเนี่ยจริงๆปัจจุบันนี้ก็ไม่มีกฎหมายแม้แต่ชักจูงให้เขารับสารภาพนี่ก็ผิดแล้วนะ
อืม
อย่าว่าแต่ทรมานเลย
อืม
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาชักจูงให้สัญญานะต่างๆเพื่อที่ให้เขารับสารภาพ
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะให้ข้อมูลเนี่ยผิดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเลยนะ
ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ของเราก็ยังฝ่าฝืนอยู่ตลอดเวลา
อืม
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โดยอ้างว่านู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ
อืม
แต่จริงแล้วเนี่ย การที่ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถซ้อมทรมานได้เนี่ย มันก่อให้เกิดมะเร็งในกระบวนการยุติธรรมนะ
อืม
อืม
อันนี้เห็นด้วยค่ะ
อย่างเห็นชัดนะครับกรณีนครสวรรค์จริงๆแล้วไม่ใช่แค่นครสวรรค์อย่างเดียว
ค่ะ
เรารับเรื่องร้องเรียนที่กาญจนบุรี
ค่ะ
ถูกทีมปราบปรามยาเสพติด เยาวชนนะซ้อมเนี่ยจนพิการเลยนะตอนนี้
อืม โอ้
นะครับเหตุอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
เหตุเพราะไปจีบแฟน
โอ้อันนี้มันไม่เกี่ยวกับคดีไหมพี่
ของนายตำรวจเข้า
<laughs> อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับคดีนะ
<laughs> ไปจีบแฟนนายตำรวจแล้วก็เข้าไปค้นแล้วก็
โอ้
ยัดยาบ้า
โอ
เห็นไหมครับ
้
อันนี้เราตรวจสอบมาแล้วก็มีหลายเรื่องและหลายกรณีทีเดียว
ค่ะ
นะครับมันทำให้
คุณผู้ฟังค่ะ
เกิดการทุจริตนะครับกระทั่งการเรียกรับ
อืม
เงินนะฮะในกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งตำรวจนะครับ
คุณผู้ฟังบอกว่าทำยังไงดีเพราะว่ากล้องวงจรปิดเสียทุกครั้ง
<laughs>
<laughs> อันนี้เนี่ยเออ โอ้ยนี่จริงๆมันเป็นหลักฐานสำคัญด้วยนะ
เออ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยต้องทุ่มเทงบประมาณไป ในการทำนะครับ พัฒนาระบบนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการที่จะเอาคนมาลงโทษเนี่ยได้อย่างถูกต้องไม่ใช่เอาแพะมา
ค่ะ
นะครับ กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์นี่สำคัญ นะปัจจุบันนี้กล้อง
อืม
CCTV นี้ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งก็เห็นได้ชัดนะครับว่า โดยระบบของกล้อง CCTV เนี่ยสามารถจับกุมคนร้ายในคดี
ค่ะ
อุกฉกรรจ์ได้
โอ้
มากมายครับ
เยอะเลย
มากมายเยอะ
เยอะเลย
อืม
แยะเลย
แต่เดี๋ยวนี้ยัง
จริงจริง
นะครับ
ดีนะมันมีกล้องโทรศัพท์อะกล้องตรงนั้นเสียแต่กล้องโทรศัพท์หรือกล้องคนอื่นเขาไม่เสียหรือว่ากล้อง
คือบางทีเผชิญหน้าฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินก็ยกขึ้นมาถ่ายได้เลย
หรือบางทีก็กล้อง
ค่ะ
อื่นๆแต่บางทีคนก็ยังกลัวไงตรงนี้เรามีอะไรที่มันจะคุ้มครองเขาไหมคะพี่
ค่ะ
ถ้าในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับ ผู้ที่รายงานเกี่ยวกับการทรมานการอุ้มหาย
ค่ะ
โดยสุจริตนะโดยสุจริตนะไม่ใช่ว่ากลั่นแกล้ง
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะจะได้รับการคุ้มครอง
อือฮึ
รวมทั้งมีระบบการคุ้มครองพยานด้วย
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งไอ้นี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าจะทำให้ประชาชนเนี่ย
อืม
ช่วยกันเป็นหูเป็นตามากขึ้น แล้วก็
อืม
คือผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องการซ้อมทรมานและการอุ้มหายมันลดลงเท่านั้นนะ แต่มันทำให้ระบบทุจริตคอร์รัปชันในวงการเนี่ยลดลงไอ้นี่สำคัญ
อืม
อืม
นะเพราะถ้าความยุติธรรมนั้นซื้อได้เสียแล้วเนี่ย
อืม
ประเทศอยู่ยากครับเหมือนกับที่เราเจออยู่ในปัจจุบันนี้
อยู่ยากจริง ค่ะก็
นะครับคนที่มีอิทธิพลมีเงินสามารถซื้อความยุติธรรมได้และเขาก็หาแพะมานะครับซึ่งคนที่เป็นแพะนี้มักจะเป็นคนยากคนจน
ค่ะ
ทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะก็หวังว่าหนึ่งเสียงของพี่จะช่วยผลักดัน เรื่องเหล่านี้ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องอาศัยเสียงสสแล้วก็สวด้วยนะคะต้องขอบพระคุณ
ใช่ ค่ะ
ครับผม
มากเลยไว้มีโอกาสจะ
ครับยินดีครับ
เวลามีเดี๋ยวต้องอาจจะต้องกวนกันมาอีกเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
สมชาย
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ